ครับวันนี้ผมจะพามาดูเตาอบถ่านไร้ควันกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีเรียงกันครับเดี๋ยวเรียงเตาใหม่นะครับ
เฮ้ยเลี้ยงไป วิธีเลี้ยงให้ตอนเย็นอีกแก
ไทยดู ครับ เรียงก็ประมาณนี้แล้วครับ มั่วๆไป
ไม่ต้องไปเชื่อมากครับ
เอาที่เราสะดวกครับ ครับพอเรียงได้ครึ่งถังแล้วก็เอา ขี้เลื่อยมาโรย กบ ให้เป็นเชื้อหน่อยครับ ขี้เลื่อยประมาณนี้ครับโรยไม่เยอะครับ ลูกคนสอนเขาสอนผมแบบนี้แหละครับ <laughs> ให้ผมลองทำเอง ให้คนถ่ายลองทำเองแหละครับ ประมาณนี้ครับ ครับพอใส่เต็มก็โรยขี้เลื่อยไว้ข้างบนอีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการปิด ฝาถังนะครับ นี่ ครับนี่อาจารย์มาลงมือเองแล้วครับ บอกได้คำเดียวสอนผมมั่วมาก
<laughs> อันนี้คือ ที่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะเอา ขี้เลื่อยใส่ลงไปทำไม นี่ขี้เลื่อยพวกนี้ ที่เขาเอามาใส่เพื่อ จะให้แก๊สขี้ตัวขี้เลื่อยเนี่ยไปช่วยเผาตัวนี้อีกทีนึงให้เรื่องแก๊สตัวนี้ครับ
ครับ
ครับคือขี้เลื่อย ใส่เยอะก็ได้นะครับแต่เวลาเราเอาถ่านออกมันก็จะเกาะกับถ่านมันก็จะดูไม่ค่อยสวย แต่ถ้าคุณใส่เยอะๆมันก็จะมีแก๊สออกมา
ครับ ครับผม
ไวครับผมตัวนี้
ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือขั้นตอนการปิดใช่ไหมครับ
สำคัญ ครับเหลือขั้นตอนการปิดฝาครับ
ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปิดฝาอีกทีหนึ่งครับผม ครับมาดูขั้นตอนการปิดครับผม
ครับ
อันนี้เป็นกระดาษนี่ เอาไว้ทำไมชุบน้ำ
ชุบน้ำเพื่อ
ต้องปากขอบ
อัดปากขอบคือเดี๋ยวเราจะเอา ตัวนั้นมาเพื่อจะให้มันสนิทนะครับเพราะว่าถ้าแก๊สเราออก
ฝาปิด
เราก็จะได้ไม่ได้ถ่าน 100% ครับ
ครับโอเคครับก็เหมือนทองเยาวราชใช่ไหมครับ
ครับ 99.99 ใช่ครับใช่ครับของผมเป็นถ่าน
99.99 โอ้โห
99.99% ครับ
อาจารย์เผาถ่านมั่วมากครับ
<laughs> มันต้องงานครับ อันนี้คือการขั้นตอนการปิดก็คือ ทำยังไงก็เอาให้หนาๆนะครับเพราะว่าเวลาเรา ปิดเราจะมี safety มาปิดตัวนี้อีกทีนึง
ครับผม
พอ safety มารัดปุ๊บมันก็จะสนิท เพื่อไม่ให้แก๊สมันออก ครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับขั้นตอนนี้ สำคัญนะครับถ้า ไปทำแล้ว ไม่ได้ถ่านแสดงว่าคุณปิดตัวนี้ไม่สนิทนะครับ
ครับผม
ขั้นตอนสำคัญนะครับตัวนี้
ขั้นตอนการปิดสำคัญมากครับ
ตรงปาก ครับ จะได้แก๊สจะได้ถ่านที่สวย หรือไม่สวยอยู่กับการปิดนะครับ เราปิดให้ดีเลยครับให้ชัวร์เลยให้มั่นใจว่า คุณปิดสนิทดีแล้วคุณค่อย ทำการจุดเตาอีกทีหนึ่ง อันนี้คือต้อง ปิดฝาให้สนิทนะครับแล้วก็จุดเตา อันนี้ไป อันนี้ต่อไปนะครับ อันนี้มาถึงขั้นตอน
การพอกขนมเปียก
<laughs>
<laughs> ดินเหนียวครับ
ผมก็ลืมไปเลยสิเนี่ย <laughs> เอาดินมาพอกนะครับให้
ไม่ให้อากาศออกว่างั้นอ่ะ
อากาศออกครับ คือ สำคัญนะครับตัวนี้ครับตากล้องมาดูใกล้ๆครับตากล้องเอามาตรงนี้ครับ เนี่ย ส่วนมากพอตัดกันปุ๊บมันก็จะเป็นรอยเป็นร่องเป็นรอยที่ว่า อากาศจะออกได้นะครับเป็นรูครับเราก็จะลูกอุดรูเลยครับ มาให้มีอากาศครับ ใครจะอุดเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ผมก็จะประมาณนึง แล้วผมก็จะเอาทราย ลงไปยองอีกทีนะครับไปยองอีกแล้ว
ยองอีกแล้วแล้วเขาจะฝังออกไหมยองเอาทรายกลบ
เอาสายกบครับ
เออเยอะ
แปลให้ด้วยครับตากล้องครับผมคน
ยองมาเถอะ
ครับครับครับ ครับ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  โทษครับโทษครับมา จานมาจาก บ้านอื่น
เอาทรายยองมา
ครับ
เถอะ
อันนี้ตัวนี้ก็อย่างนี้นะครับจะเอาทรายมา ค่อยดูกันอีกทีครับแต่นี่ก็ข้างๆนะครับถึงข้างๆครับ ตรงนี้ครับนี่ก็สำคัญนะครับนี่ก็จะ ไอแก๊สมันจะออกทางนี้ครับเราก็โมะไปตามไปโมะอีกแล้ว
โมอีกแล้ว <laughs> โปะ
โปะไปตามที่ต้องการเลยครับเรา
พอกไปตามแนวนี้ตามฝาที่เป็นรอย
พอกไป ครับ ครับครับครับ
นี่ก็ติดโมะจริง
ครับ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 ต่อไปขั้นตอน
ครับ ครับ
กะ
ให้มันเก็บไว้
ขั้นตอนการใส่สายนะครับ ปกติ ข้างบนเรามันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใส่ทรายขึ้นไป มันก็ จะไม่เพียงพอครับผมก็เลยมีอุปกรณ์เสริมคือ
อ้าว
โอเค ที่ได้พูดไว้อุปกรณ์เสริมคือตัวนี้นะครับถ้าใครมีปี๊บก็ใช้ปี๊บก็ได้ครับเอามาวาง เพื่อใส่ทรายให้เยอะเพื่อ ทรายตัวนี้นะครับจะได้กดฝาถังไว้นะครับ
อ๋อคือทานแรงอัดหน่อย
ครับ เพราะว่า
ครับผม
แล้วมันก็จะทรายเนี่ย มันจะไม่ทำให้แก๊สหรือควันผิวออกมา
อ๋อครับผม
ครับ เราจะได้ ถ่านที่บริสุทธิ์จริงๆ ครับ ก็ใส่ไปตามที่ต้องการเลยนะครับใส่ยิ่งมากยิ่งดีครับก็คือ ตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ เหลือขั้นตอนการจุดอย่างเดียวเลยครับ
ครับผม
โอเค
เอาครับ เนี่ยถึงขั้นตอนการประชุมเพลิงครับ
การจุดครับ
การจุด
ครับครับครับ อันนี้
ไป
จุดเราจะจุดใต้เตาอย่างนี้นะครับเพื่อ ให้ ไฟตัวนี้นะครับ มันจะไปเผาไป มันจะขึ้นไปหาเหล็กตัวที่เราถ่ายไว้เบื้องต้นนะครับก็ไปดูตอนเบื้องต้นครับ จะเหล็กตัวนี้จะเป็นความร้อน พอมีความร้อนปุ๊บมันจะมีอีกรูนึงคือรูเล็กครับจะเป็นแก๊สออกมาเพื่อจะดูดไฟตัวนี้ขึ้นไปเผาตัวเองอีกทีครับโอเค
อ๋อ อ๋อครับผม
ไม่ของหนูมีก็หมูอย่างเดียวเลย
ครับ ขั้นตอนการใส่ฟืนต้องให้อยู่ระหว่าง ตรงท่อใช่ไหม
ทางหนูเองแหละ ไอ้
ต้องใส่ให้มันตรงท่อใต้ล่าง
พัก
เตาพอดีครับ <laughs> เอาครับนี่ดูวิธีคุมไฟ
ครับ
อธิบายหน่อยครับอาจารย์
<coughs>
แม่รู้สึกว่าเสลดติดคอเหลือเกิน
จะอธิบายอะไรวะเนี่ย
เอางามแล้ว
คุมไฟก็คือคุมง่ายๆเลยครับก็ ให้ไฟติดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ไฟแรงๆหน่อยนะครับเพื่อ
ครับเตาแบบนี้ไม่ใช่เตาเผาใช่ไหมครับเตาอบเป็นเตาอบ
ไม่ เป็นเตาอบครับ
เตาอบแบบไร้ควัน
ครับ
ไร้ฟันมันจะไม่มีฟันออกทางปล่องทางอะไรเลยนะครับ
ครับเอาขึ้นไปดู ปล่องเลยครับนี่ครับมันก็จะมี
ครับ จะไม่มีฟันเหมือนเตาที่แบบที่เขาเผาที่เขาเจาะก้นถังใช่ไหม
ครับครับไม่มีครับ
อันนี้ไม่มีควัน
อันนี้จะไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องครับ อันนี้เป็น เตารักมลพิษครับ ครับ
ครับโอเคครับ
ครับ
นี่เป็นลักษณะของเหมือนแก๊สมันเป่าลงแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้แก๊สมันเผาตัวมันเองนะครับ คือเราไม่ตอนนี้เราไม่จำเป็นจะต้องใส่
เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงในเตาแล้ว
ไม้หรืออย่างอื่นเข้าไปแล้ว เอาออกได้เลย
ออกได้เลย
โอ
มันจะปล่อยอย่างนี้ไปประมาณ
้
ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง
ก็คือเป็นฐานเรียบร้อย
เป็นถ่านเรียบร้อยไม่ต้องไปคุมไม่ต้องไปอัดเตา ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีควัน
จบด้วยตัวมันเองแค่นี้เอง
แต่ช่วงตอนที่ว่าแก๊สยังไม่ขึ้นหรือไม่พุ่งไล่ลง เราต้องคุมไฟอยู่ตลอดใช่ไหม
ครับเราต้องคุมไฟให้ตลอด จนกว่ามันจะเป็นสภาพแบบนี้เราค่อย
เอาออก
เอาไฟออกเพื่อ
เอาออก
เอาไว้ใช้วันหลังได้
ถ่ายตรงนี้
ครับ
โอเคครับตอนนี้เราได้ชัก
ก็เดี๋ยวเอาออก
ฟืน
ฟืนออก
ชักไฟออกแล้ว